สวัสดีครับ กลับเข้ามาสู่รายการดูดวงประจำรายเดือนของช่อง OSATI Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปทายดวงของคนลัคนาราศีกันย์นะครับ ประจำเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ถ้าเกิดใครนะครับยังไม่ทราบว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่นะครับ ผมแนะนำให้เอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็สถานที่เกิดนะครับ ไปผูกดวงตามเว็บไซต์ผูกดวงฟรีต่างๆนะครับ ท่านก็จะได้ลัคนาเกิดออกมานะครับที่แนะนำไม่ใช้ลัคนาเกิดในการทายนะครับ เพราะว่าจะมีความแม่นยำสูงกว่าการใช้ราศีเกิดในการทายนะครับ เราก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าในเดือนมกราคมนี้นะครับ คนลัคนาราศีกันย์ดวงชะตาโดยภาพรวมกว้างๆจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดือนนี้คนลัคนาราศีกันย์นะครับ ในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่แปดนะครับ จะค่อนข้างมีความสบายใจนะครับ รู้สึกหลายๆอย่างเนี่ยมีความลงตัวในชีวิตนะครับ ได้ออกไปใช้ชีวิตทางสังคมมากขึ้นนะครับ มีการเดินทางที่มากขึ้นนะครับ ส่วนช่วงวันที่เก้าถึงวันที่ยี่สิบแปดนะครับ ก็เป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างดีนะครับ จะได้มีโอกาสเติบโตและพัฒนาตนเองให้มีความมั่นคงที่มากขึ้นนะครับ แต่ท่านอาจจะคล้อยตามคนอื่นๆได้ง่ายในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับส่วนช่วงของวันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีนะครับ จะมีความสุขความสบายใจกับอะไรหลายๆอย่างที่มากขึ้นนะครับ เรียกได้ว่าโดยภาพรวมเนี่ยถือว่าเป็นเดือนที่ดีมากเดือนหนึ่งนะครับ แต่ท่านอาจจะต้องระวังอยู่บ้างในเรื่องของความเจ็บป่วยนะครับ หรือมีอริคู่ศัตรูมารังควานท่านได้นะครับ สำหรับเรื่องของการงานนั้นนะครับ ช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่แปดนะครับ งานจะเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ อาจจะต้องมีการเดินทางเพราะเรื่องของงานนะครับ หรือต้องไปเจอหมู่คนเยอะๆนะครับส่วนช่วงของวันที่เก้าถึงวันที่ยี่สิบแปดนะครับ งานจะมีความมั่นคงก้าวหน้าดีนะครับ แต่งานบางส่วนอาจจะเป็นงานที่ท่านเนี่ยรับช่วงต่อมาจากคนอื่นๆนะครับ หรือเป็นงานที่คนอื่นๆเนี่ยฝากให้ท่านทำนะครับ ให้ท่านเนี่ยแบ่งเวลาของตนเองให้ดีๆนะครับ เพราะว่าถ้าท่านเนี่ยให้ความสำคัญกับงานของคนอื่นมากจนเกินไปนะครับ ระหว่างงานในส่วนของตนเองนะครับ อาจจะเสร็จไม่สมบูรณ์ได้นะครับ ส่วนช่วงของวันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ท่านจะมีความสบายใจในเรื่องของงานนะครับ หรืออาจจะให้ความสำคัญกับงานเสริมหรืองานอดิเรกนะครับถึงแม้ว่าอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับ แต่ท่านก็จะสบายใจที่ได้ลงมือทำนะครับ สำหรับเรื่องของการเงินนั้นนะครับ ช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเก้านะครับ การเงินยังพอไปได้ด้วยดีนะครับ อาจจะได้เงินจากการเดินทางหรือการไปพบปะผู้คนนะครับ หรือได้โอกาสทางการเงินจากการเข้าสังคมนะครับ แต่บางครั้งนะครับ ก็จะต้องแบ่งผลประโยชน์ให้คนอื่นๆนะครับ เลยไม่สามารถที่จะรับทรัพย์รับโชคได้อย่างเต็มที่นะครับส่วนช่วงของวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ การเงินจะมีความโดดเด่นสูงนะครับ มีความคล่องตัวแล้วก็มีความมั่นคงที่ดีนะครับ และบางท่านเนี่ยอาจจะได้รับมรดกตกทอดอีกด้วยนะครับ สำหรับเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวนะครับ ถือว่าเดือนนี้เป็นไปในทางที่ดีนะครับ จะมีความมั่นคงภายในบ้านภายในครอบครัวที่มากขึ้นนะครับ มีความใกล้ชิดกับคนในครอบครัวดีนะครับ และคนลัคนาราศีกันย์บางท่านเนี่ยอาจจะได้รับมรดกตกทอดจากผู้หลักผู้ใหญ่ภายในครอบครัวนะครับ อย่างไรก็ตามท่านควรที่จะต้องระวังเรื่องของสุขภาพของคนในครอบครัวไว้อยู่บ้างนะครับ หากมีเวลาก็ให้พาคนในครอบครัวนะครับ ไปตรวจสุขภาพก็จะเป็นการดีนะครับ และคนลัคนาราศีกันย์บางท่านเนี่ยอาจจะต้องระวังมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับบุตรหรือบริวารเข้ามาได้นะครับสำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับเดือนนี้ถือว่ามีการปรับตัวที่ดีขึ้นนะครับคนรักมีโอกาสให้โชคนะครับและช่วยเหลือในเรื่องต่างๆนะครับทำให้ชีวิตของคนลัคนาราศีกันย์นะครับมีความมั่นคงที่มากขึ้นนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับท่านก็จะต้องระมัดระวังคนรักเจ็บป่วยหรือนำพาปัญหาบางอย่างมาให้กับท่านได้นะครับและคนลัคนาราศีกันย์บางท่านนะครับอาจจะลุ่มหลงกับเรื่องของความรักมากจนเกินไปนะครับระวังจะเสียงานเสียการได้ค่อนข้างง่ายนะครับ สำหรับคนโสดนะครับเดือนนี้มีโอกาสเจอคนที่ดีนะครับถ้าได้คบกันก็จะมีความมั่นคงในชีวิตนะครับและให้โชคแก่คนลัคนาราศีกันย์ได้นะครับคนที่เข้ามาในช่วงนี้อาจจะเป็นคนที่เกิดต่างเมืองเกิดต่างถิ่นหรือว่าเป็นคนต่างประเทศนะครับแต่สิ่งสำคัญที่ควรจะต้องระวังก็คือท่านอาจจะลุ่มหลงกับเรื่องความรักความสัมพันธ์มากจนเกินไปนะครับจนชีวิตเนี่ยเสียสมดุลที่ดีได้ง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านควรที่จะต้องเพิ่มการมีสติให้มากขึ้นถึงจะเป็นการดีนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทายดวงภาพรวมกว้างๆคนลัคนาราศีกันย์นะครับประจำเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับถ้าเกิดใครต้องการคำทำนายที่มีความละเอียดแม่นยำที่สูงขึ้นนะครับท่านจำเป็นที่จะต้องเอาดวงชะตาประจำตัวของท่านเนี่ยมาดูประกอบร่วมด้วยนะครับถึงจะได้คำทำนายที่มีความแม่นยำสูงที่สุดนะครับและถ้าเกิดใครเนี่ยสนใจเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการดูดวงปรัชญาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือเนื้อหาที่น่าสนใจอื่นๆนะครับท่านก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook ของช่อง OSATI Channel ได้นะครับวันนี้หมอพายก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ